สวัสดีครับนายอนุการกรณีสอบอัลฟ่าเบตหลักสูตร Refresher GOC รุ่น14ทับ6 3โรงเรียนสุภาพบุรุษเดินเรือ Message Begin Quebec s o c c i s Uniform Una One o b i น India Nextword India n a d a s อ r Oscar Una One Foxtrot Octo Eight Nextword Tango Octo Eight Yankee เอโคอินเดียอุนิฟอร์มเน็กซ์เวิร์ด23ชาลีอ็อกโทเอตเยนกี้สุลูอ็อกโทเอตเน็กซ์เวิร์ดลีมาเพนตาไฟโคโลนอัลฟาไฮเฟนสุลูเน็กซ์เวิร์ดอ็อกโทเอตดิสซิมอลอ็อกโทเอตเซียร่าเซตาเซเว่นซ็อกซีซิกเน็กซ์เวิร์ดออสการ์นาดาซิโอ อูนาวันนาดาซิโรชาลีเน็กซ์เวิร์ดออสการ์นาดาซิโรโนเวมเบอร์วิสตอร์ทูบาวโอเลฟแฮนด์เบเกตเน็กซ์เวิร์ดอโพลโซฟีฟอกทรอตอินเดียอูนาวันเพนตาไฟควิเบกออคโตเอ็ดเน็กซ์เวิร์ดเทตาทรีเอ็กโคคาเตโฟเซตาเซเว่นควิเบกโรมิโอเน็กซ์เวิร์ด ออบิทแยงกี fi, ้ควีเชนมาร์คเดลต้าวิกเตอร์ควิเบกเน็กซ์เวิร์ดสุลูเพนตาไฟฟ t ฟอกชอ t ออบิทเทนโกเอคโค้เน็กซ์เวิร์ดอูนาวันอินเดียวิกเตอร์กิโล้เลฟแอนด์กเกตบาโวเน็กซ์เวิร์ดวิกเตอร์โนเวมเบอร์ออิกิโลวิสกี้คอมมา Next word Oscar s o c r a i c X-ray Question mark Echo Juliet Next word Left hand bracket Bravo My Delta Right hand bracket Alpha Next word s o c r a i c Oscar z e t a 7 Lima n o v e Nine Golf Next word z e t a 7 Decimal เพนตาไฟยังกี้เอ็กส์เพย์สต็อปเน็กซ์เวิร์ดวิสต้าทูเดซิมอลเพนตาไฟซูลูแคเทโฟนอโนเวนไนล์เน็กซ์เวิร์ดลีม่า question mark ว no ิกเตอร์โนเวนไนล์ novemberuniformnext word colonuniformnovember ไม้อบบิก plusnext word ป๊าป๊า คอมมาเอ็กซ์เรย์อูน่าวันเดซิมอลโนเวนไนเน็กซ์เวิร์ดเพนตาไฟออสกาอินเดียอูน่าวันเดซิมอลอูน่าวันเพนตาไฟเน็กซ์เวิร์ดโนเวนไนคาเทโฟอินเดียอูน่าวันเดซิมอลคาเทโฟเน็กซ์เวิร์ดเดลตาคอมมาเซียร่า question mark เซตาเซเว่นซูลู next word ลิมาโนเวนเบอร์แทงโกเทตาทรีไม้อะพอลโลฟี next word ป้าปาเซตาเซเว่นซิเร่าไฮเฟนอินเดียอุณาวัน next word ฟอกทอตซอกซีซิกแทงโกวิกเตอร์อุณาวันนาดาซิโร next word คาเตโฟเทตาทรีเลฟแฮนด์เบรกเก็ต นาดาซิโอไลแฮนเบเกตนาดาซิโอเน็กซ์เวิร์ดซ็อกซีซิกซ็อกซีซิกเซตาเซเว่นออบบิก question mark comma next word ซ็อกซีซิก decimal เซตาเซเว่นโรมิโอนาดาซิโอ colon next word ออบบิก hyphen hotel the double hyphen โรมิโอ hyphen next word เอ็กโคอูน่าวันวิกเตอร์ฟอกชอตกอล์ฟดับเบิลไฮเอนด์เน็กซ์เวิร์ดโฮเทลซ็อกซี่ซิกฟอกชอตอูน่าวันเอ็กโคคาเตโฟเน็กซ์เวิร์ดไรท์แฮนด์เบเกตอินเดียเลฟแฮนด์เบเกต question mark กิเบก comma เน็กซ์เวิร์ดคาเตโฟฟอกชอต ซ็อกซีซิกเตต้าทรีวิสซ่าทูเยงกี้มเมสเซจเอ็น